สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลเปิลอีซูซุนครหลวงสาขานวนครอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมาแนะนำรถ เอ็น แอล อาร์ สี่ล้อจัมโบ้วิ่งไม่ติดเวลายูโร ห้า ต่อตู้ทึบ หก บาน พร้อมติดตั้งลิฟต์ท้าย หนึ่ง ตันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตู้ยาวประมาณ สามเมตรสิบ สูง สองเมตรสิบ นะคะ และความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะคะ พร้อมลิฟต์ท้าย หนึ่ง ตันเลย ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดกับเปิ้ลได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สอง หก หนึ่ง เก้า เซลเปิ้ลยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ